ระบบขับถ่ายและไต โรงงานบำบัดสารพิษอัจฉริยะ คุณรู้ไหมว่า ร่างกายมีโรงบำบัดน้ำเสียส่วนตัว ไตสองข้างของคุณคือสุดยอดวิศวกรรมที่คอยกรองเลือด และกำจัดของเสียออกไปอย่างไม่หยุดยั้งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ความลับอยู่ที่เนฟรอน หรือหน่วยไตจิ๋วที่มีมากกว่า หนึ่ง ล้านหน่วยในแต่ละข้าง พวกมันทำหน้าที่คัดกรองสารอาหารที่มีประโยชน์ไว้ และแยกของเสียที่ร่างกายไม่ต้องการออกไปอย่างแม่นยำ ในหนึ่งวัน ไตจะกรองเลือดทั้งหมดในร่างกายซ้ำแล้วซ้ำเล่าถึง สามร้อย รอบ เพื่อให้มั่นใจว่าเลือดที่ไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆ นั้นสะอาด และปราศจากสารพิษตกค้างอยู่เสมอ ไตไม่ได้แค่กรองของเสียนะ แต่มันคือผู้รักษาสมดุลของน้ำและเกลือแร่ รวมถึงคอยควบคุมความดันโลหิตให้เหมาะสม นี่คือกลไกอัจฉริยะที่คอยรักษาสมดุลชีวิตที่แท้จริง ของเสียที่ถูกกรองออกจะเปลี่ยนเป็นปัสสาวะ และเดินทางผ่านท่อเล็กๆ ไปเก็บไว้ที่กระเพาะปัสสาวะ ซึ่งมีกล้ามเนื้อที่ยืดหยุ่น และระบบประสาทที่คอยเตือนเมื่อถึงเวลาที่ต้องระบายออก ดังนั้น ระบบขับถ่ายและไตจึงเป็นเหมือนผู้พิทักษ์ความสะอาดในร่างกาย การดูแลไตด้วยการดื่มน้ำที่เพียงพอ จึงเป็นการถนอมโรงงานบำบัดสารพิษที่สำคัญที่สุดของชีวิตค่ะ